สวัสดีครับผมแซมหนุ่มโบราณวันนี้อยู่ในบ้านของ ภรรยาเป็นพื้นที่บ้านนะครับ ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยนี่ ต้นไม้เยอะแยะ มีต้นมังคุดมีต้นนั่นต้นนี่ต้นหมาก เยอะแยะเลยวันนี้ผมก็เลยจะมา พาไปดูพาไปดูกันแล้วกันว่า ต้นไม้ใหญ่ๆที่ปลูกที่เนี่ย มันมีต้นจำปาทอง ต้นสตอต้นอะไรก็มีแต่วันนี้จะพาไป สำรวจก็คือผมอ่ะจะไปเช็คยอดไปสำรวจดู ว่าต้นจำปาทองที่บ้านของภรรยา มีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ <laughs> ก็เลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศด้วย วันนี้ก็ เอาเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติไปไม่มีตัดต่ออะไรมากมายนะครับ นี่ ไก่อยู่ข้างหลังนะครับปล่อยกินตามธรรมชาติไก่แจ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า ต้นจำปาทอง มีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ จำปาทองสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูความใหญ่ความโตกันว่า ปลูกมา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ย มันใหญ่แค่ไหน แล้วในพื้นที่เนี่ย บ้านของภรรยาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยต้นที่หนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านกัน ก็จะเป็นต้นนี้นะครับนี่ต้นที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันสักหน่อยหนึ่ง นี่คือต้นที่หนึ่ง ขนาดความใหญ่ก็เทียบกับตัวผมเลยนะครับ นี่ นี่เป็นต้นจำปาทอง ปลูกมา สิบเจ็ดปีน่าจะได้ใช่ไหมสิบเจ็ด สิบแปดปีเนาะ
ไม่รู้ว่ามันขึ้นเองอ่ะ
มันขึ้นเอง
ใช่
อันนี้ไม่ได้ปลูกธรรมชาติ
ไม่ มันมีต้นแม่มันอยู่ มันมีต้นแม่ต้นใหญ่แล้วต้นแม่มันตายแล้ว
อันนี้ เกิดจากต้นแม่ไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูกสักต้น
อ่ะ นี่คือต้นที่หนึ่งอ่า หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เรามีลูกไก่ด้วยนะครับนี่
ที่เราเอาขึ้นมาน่ะ
ลูกไก่
อันนี้แม่มันตาย
อันนี้แม่ตายโดนเหยี่ยวโฉบ ก็เลยจะติดคนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วย พาน้องชอบอยู่บนบ่าคนนะครับ
เดินได้เลยไม่ต้องเกรง ไม่ต้องไปเกรงเดินปกติ มันยิงหรอก
ไก่ดำ กำพร้าแม่
ต้นที่สอง
อ่ะต้นที่สอง อยู่ตรงนู้น นะครับ ต้นที่สอง
นอนแล้วนอนแล้ว
ต้นนั้น อืมเช็ดปาก <laughs> ต้นที่สองละ
เพิ่งกินอาหารเสร็จ
ไปต้นที่สามกัน ได้สองต้นแล้ว เราจะเดินท่ามกลางป่ามังคุดไปเรื่อยๆ
มาก ต้นใหญ่
ต้นนี้ค่อนข้างต้นใหญ่นะครับ ต้นที่สามเราเจอแล้ว อันนี้ต้นที่สาม ใหญ่มากต้นนี้ ดูราก รากแตกแขนง เป็นรอบๆเลย <laughs> น้องไก่กลัวตก มานั่งที่คอเลยครับ
ตั้งเฉยๆเรากลับเอง ปล่อยเขาจะได้กลับเองแค่ไม่ต้องยิง
สามต้นแล้วนะครับ
สี่
เอากระพือปีกเข้าจะได้บินสูงๆ เดินเร็วก็จะตก อันนี้ต้นที่สี่ นี่ แต่เราต้องคอยดู <laughs> เพราะว่าจะมีปลวกขึ้น ถ้าปลวกขึ้นเขาอาจจะผุได้นะครับ จะมีต้นอันนี้ตามธรรมชาติเกิดขึ้นด้วย เป็นไม้กาฝาก <laughs> เลื้อยขึ้น สี่แล้วนะครับ
ห้านู่น
นั่นสองต้นคู่กันเลยไหมน่ะ นี่เป็นต้นที่ ห้า หก นะครับ หก หกแล้ว ต้นนี้เป็นต้นที่ เจ็ด นะครับ สูงเลย จะเป็นต้นไม้ที่สูงมาก ตรง นี่ครับ ต้นที่เจ็ดแล้วนะครับ โฟกัสข้างบนให้ดู นี่ สูงยาวเชียว ไป ไปดูต้นต่อไปกัน ต้นที่เจ็ดแล้ว อันนี้จะ ฝั่ง ทางทางซ้ายของพื้นที่อยู่นะครับ เจ็ดต้นแล้วครับ ไปทางไหนอีกครับ สุดนะ สุดยังฝั่งนู้น
ไม่นั่นนะต้นอะไร ต้นใหญ่ ที่ต้นแล้วเนี่ยยืน
ลอดใต้ต้นมังคุดครับ ต้นที่แปด นี่ต้นที่แปด ต้นที่แปดแล้ว เดี๋ยวรอ รอไกด์ รอเจ้าของพื้นที่ครับ อันนี้ด้วยไหม ต้นที่เก้า ตัวนี้ต้นที่เก้า
เออเอาอันนี้ก่อนก็ได้เนี่ยเต็มเลยข้างหลังฝั่งนี้ก่อน นี่คู่กันเลยไหม
อืม
มันสัตว์เต็มเลย มันขี้เกียจเดินมันนะมันตาม มาเร็วเดี๋ยวอันนี้เร็วเร็ว มา
สิบ สิบเอ็ดนะครับสองต้นนี้คู่กัน สิบ สิบเอ็ด <laughs> นี่
ขามัน
เกิดคู่กันสิบเอ็ดต้นแล้ว
เนี่ยยาวไปเลย
ตัวนี้นะตัวนี้นะ
ใช่
สิบสองครับ สิบสอง
เอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ นะ มันอยาก
สิบสาม สิบสี่ นี่ครับสิบสามสิบสี่ นี่ คู่กัน สิบสี่ต้นแล้ว <laughs> รอลูกไก่ลูกไก่ไม่ยอมเดิน สิบห้า อู้ใหญ่จริงๆใหญ่จริงอะไรจริงเนาะต้นนี้ สิบห้า
อันนี้ยังไม่นับใช่ไหมอะ ยัง
สิบหก ต้นนี้สิบหก
นู่นสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
แล้วก็นู่น เดี๋ยวก็เดินไปก็ได้ไปเครื่องหมดไป นี่ไงไม้อย่างดีเลย
เอาไม้เป็น กันดินสไลด์เวลาฝนตก
นู่นก็ใช่ค่ะ
สิบแปด สิบแปด
นั่นน่ะชายแดน
อันนี้
ด้วย
สิบเก้า
เนี่ย
ยี่สิบ
ไม่ยาวไปเลย
ยี่สิบเอ็ด ใหญ่เหมือนกันตัวนี้ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสอง อันนี้
อืม
ยี่สิบสาม
ค่อยทำค่อยทำดันๆนะนู่นยาวอยู่นู่น
ใหญ่มาก ยาวไปนู่นอีก
น่ะ น่าต้นนั้นที่สามยี่สิบสี่
อันนี้
คู่กันเลย น้ำมันยาวต้นนั้น
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ดูว่าเห็น ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เออ
คู่กันนะครับตัวนู้น
นั่นน่ะอีกต้นนะ แล้วต้นนั้นยังไม่นับใช่ไหม ต้นขาวขาวต้นใหญ่เลย
มึนมึนแล้วครับตอนนี้ รู้นับถูกนับผิดครับ <laughs> มันเกิดกระจายกัน ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกแล้วนะ ยี่สิบเจ็ด
อันนี้นะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตรงแดนแดนนู้น ยี่สิบเจ็ด ตรงไหนอีกมั้ง
ขี้อะไรมาละ มานั่นไง จบหมดแล้วเหรอนะ ต้นนั้นก็นับแล้วเหรอ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าต้น
ฮะ
ยี่สิบเก้าต้น
ยี่สิบเก้า
นี่อ๋อนี่ด้วยต้นนึงสามสิบ
สามสิบครับอืม ยาวขึ้นไปเลยครับ
แค่นี้อ่ะรู้สึกแค่นี้อ่ะ
สามสิบ ประมาณนี้ หมดแล้วเนาะ ที่เหลือก็นอกเขตใช่ไหม
ใช่ ของหน้าศาล
สามสิบต้นโอ้สุดยอดมากเลย สามสิบต้น ต้นจำปาทองโอ้โหมันมันตรงจริงๆนะ สูงขึ้นไปเลย กิ่งมันจะร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็เหลือแต่ลำต้นตรงๆขึ้นไป
ใช่ มันเป็นไม้ผลัดกิ่งเก่ง
อืมเหมาะกับ ทำเสาบ้านได้ดีเนาะ สูงมากเลย นี่แหละครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ต้นจำปาทองมีทั้งหมด
กินแมลงเขา
มีทั้งหมดสามสิบต้น
ต้องสอนเคลียร์อ่ะอ่ะหาลูก
นะครับ แต่ตัวนี้ขาดแม่มัน
ต้องต้องสอนเคลียร์
มันก็เลยหากินไม่ค่อยเก่งนะครับเราต้อง พามา เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอด <laughs> จบคลิปจบคลิป พามาชมเพียงเท่านี้แหละ <laughs> ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็จะมีเรื่องราวแบบ อะไรบ้านๆแบบนี้แหละธรรมชาติธรรมชาตินะครับหรือว่าอยากจะ ให้ถ่ายอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นึกอะไรไม่ออกก็ช่วยกัน คอมเมนต์กันมานะครับ ไว้เป็นเพื่อนคุยกันนะครับผม วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามนะครับผม พบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย